เสียเงินค่าคอร์สเป็นหมื่น แต่ยังพูดไม่ได้เพราะว่าคุณไม่รู้สิ่งนี้ นักเรียนบางคนนะคะ เห็นครูสอนสะกดคำเนาะสอนแค่ออกเสียงนะคะ แต่ไม่ได้บอกความหมายนะคะ ก็เลยหลายคนก็เลยไม่อยากไม่ค่อยอยากเรียนนะ ไม่ค่อยสนใจเรียนนะคะ อยากเรียนแบบออกเสียงด้วย รู้ความหมายด้วยนะคะ จริงไหมใครเป็นแบบนี้บ้างบอกมาบอกมา พิมพ์หนึ่งหนึ่งมา หลายคนลงเรียนคอร์สเสียเงินเป็นหมื่น แต่ยังพูดไม่ได้ คุณรู้ไหมคะ เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าเขาสอนคุณพูด แต่เขาไม่ได้สอนคุณออกเสียงนะคะ นักเรียนครูนะคะ ไปเรียนกับครูฟิลิปปินส์เนาะ เสียเงินไปหลายหมื่นนะคะ พูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าคุณไม่มีพื้นฐานการออกเสียงแล้วคุณไปฝึกพูดเป็นประโยคเลยนะคะ มันทำให้มันยากนะคะ ที่เราจะจำประโยคได้จำคำศัพท์ได้ การฝึกออกเสียงเหมือนเรามาเรียนรู้คำศัพท์ รู้การออกเสียง เรียนรู้การพูดไปก่อนน่ะ เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เรียงเป็นประโยค แค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวครูพาไปดู วันนี้ครูสอนคอร์สในกลุ่มปิดนะคะ คอร์สแบบอนุบาล หลักของการผสมคำอ่ะครูสอนไปแล้วนะคะ หนังสือสิบเล่มนะคะ เนี่ยครูจะมาสอน sight word เดี๋ยวครูมาดูนะ sight word ที่ครูสอนนะคะ ก็สอนออกเสียงนะคะ ไม่ได้สอนความหมาย sight word พวกนี้นะคะ เนี่ยมาสอนออกเสียง มีทั้งหมด หนึ่งพัน คำ เป็น เป็นคำที่เราต้องใช้เป็นประจำนะคะ step ต่อมานะคะ ครูก็สอนคอร์สสื่อสารให้กับนักเรียนด้วยนะคะ เนี่ยพอเขาฝึกออกเสียงได้แล้วมาเรียนคอร์สสื่อสารนะมาเรียนเป็นประโยคเขาจะง่ายนะคะ เขาจะง่าย แต่ถ้าคำไหนไม่ได้ครูก็สอนซ้ำไปอีกนะคะ สอนออกเสียงซ้ำไปอีก สิ่งที่คุณจะทำได้ต่อมานะคะ ก็คือการฝึกพูดตามเขา ถ้าคุณออกเสียงได้คุณจะฝึกพูดตาม dialogue เขานี่ได้ สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองนะคะ มันจะค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆนะคะ นี่คือ key success เลยนะคะทำไมนะคะอ่ะครูครูสอนพี่มัมมี่นะคะในการสื่อสารนะคะ ครูก็สอนในเรื่องของการสื่อสารนะคะ และก็สอนเขาในเรื่องของการออกเสียงไปด้วยนะคะ
Are you? How interesting. Is this one of your pictures then?
และตอนนี้เขาก็อยู่ในขั้นตอนออกไปเรียนรู้เสียงจากเสียงชาวต่างชาตินะคะ ซึ่งเขาทำทุกวันเนาะ ถ้าใครอยากเรียนคอร์สนี้นะคะ คอร์สเหมาเหมาสอนทุกเครื่องมือที่ช่วยคุณออกเสียงแล้วก็